BYD Shark 6 คือรถกระบะปลั๊กอินไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจากประเทศจีน ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ทั่วโลก เพราะนี่คือรถกระบะที่รวมเอาพลังงานจากเครื่องยนต์น้ำมันและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ให้ทั้งความแรงความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่โลกกำลังให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด BYD Shark 6 จึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและคนที่ชอบการผจญภัยอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ BYD Shark 6 ได้รับแรงบันดาลใจจากความแข็งแกร่งและความทันสมัย ตัวรถดูดุดันแต่หรูหรากระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ความรู้สึกสปอร์ตและทรงพลัง เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบรถกระบะสมบุกสมบัน ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ก็ดูโดดเด่นและมั่นใจในทุกมุมมอง ล้ออลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะถนนอย่างยอดเยี่ยม เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า BYD Shark 6 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ระบบ Infotainment ของ BYD รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เบาะนั่งหนังพรีเมียมให้สัมผัสที่นุ่มสบายพร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและช่วยให้การเดินทางในยามค่ำคืนดูพิเศษยิ่งขึ้น BYD Shark 6 ใช้แพลตฟอร์ม DMO Dual Mode Off-Road ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่รวมพลังจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ และมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เข้าด้วยกัน ให้กำลังรวมสูงสุดกว่า 430 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 650 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.7 วินาทีถือว่าแรงมากสำหรับรถกระบะขนาดกลาง ไม่เพียงเท่านั้นยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ปรับโหมดได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมด snow mud หรือ sand ช่วยให้คุณมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพอากาศ และทุกเส้นทางจากทางเรียบจนถึงภูเขา จุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือระบบแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต LFP ที่มีความปลอดภัยสูงไม่ติดไฟง่าย และทนทานต่ออุณหภูมิสูงแบตเตอรี่ชนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ทำให้ BYD กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า Shark 6 สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ถ้าต้องเดินทางไกลเครื่องยนต์เบนซินจะเข้ามาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ระยะทางรวมต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ 800 กิโลเมตร ถือว่าประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ในด้านความปลอดภัย BYD Shark 6 ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ADAS ครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Vehicle to Load หรือ V2L ซึ่งสามารถจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ของรถให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งหรือทำงานกลางแจ้งเพียงเสียบปลั๊กก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ต้มน้ำหรือเปิดทีวีได้เลย อีกสิ่งที่หลายคนประทับใจคือระบบกันสะเทือน ที่ถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ multi-link ที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคง เวลาเข้าโค้งรู้สึกได้ถึงความมั่นใจ ไม่โคลงเคลง และเมื่อเจอถนนขรุขระก็ซับแรงกระแทกได้ดีนี่คือสิ่งที่ BYD ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้Shark 6 เป็นรถกระบะที่ขับสบายเหมือน SUV ระดับพรีเมียม ในแง่ขององค์การใช้งานจริง BYD Shark 6 สามารถลากจูงได้ถึง 2.5 ตัน และบรรทุกสัมภาระหนักได้อย่างสบาย พื้นที่กระบะด้านหลังมีขนาดใหญ่ สามารถใส่ของได้หลากหลายเหมาะสำหรับทั้งการทำงานและการท่องเที่ยว ระบบไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ต่อเนื่องทั้งด้านหลังช่วยเพิ่มความหรูหราและมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน รวมถึงประตูท้ายที่เปิดปิดง่าย และมีช่องเสียบไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ โดยตรง ในตลาดประเทศไทย BYD Shark 6 ถูกมองว่าเป็นรถกระบะปลั๊กอินไฮบริดรุ่นแรก ๆ ที่นำเข้ามาจำหน่ายและกำลังได้รับความสนใจจากคนที่อยากได้รถที่ทั้งประหยัดน้ำมันและมีสมรรถนะสูง แม้ราคาจะอยู่ในระดับพรีเมียมแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเทคโนโลยีระดับโลก วัสดุคุณภาพสูงและภาพลักษณ์ที่หรูหราไม่แพ้รถยุโรป อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถือเป็นเทรนด์สำคัญของโลกยุคใหม่ หลายคนอาจสงสัยว่า BYD ซึ่งเป็นแบรนด์จีนจะไว้ใจได้หรือไม่แต่ความจริงแล้ว BYD คือผู้ผลิตแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีฐานการผลิตในหลายประเทศรวมถึงได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตระดับโลก และรถของ BYD หลายรุ่นก็ได้รับรางวัลด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพจากหลายสถาบัน ดังนั้น Shark 6 จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ของรถกระบะพลังงานสะอาด ในอนาคต BYD มีแผนจะขยายเครือข่ายจำหน่ายและศูนย์บริการในประเทศไทยให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการรถพลังงานทางเลือก และแน่นอนว่า Shark 6 จะเป็นรุ่นสำคัญที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์ ด้วยจุดเด่นทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งโดยตรงกับรถกระบะยอดนิยมอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger และ Isuzu D-Max แต่เหนือกว่าด้วยระบบ Plug-in Hybrid ที่ไม่มีคู่แข่งในกลุ่มราคาใกล้เคียง สรุปได้ว่า BYD Shark 6 คือรถกระบะ Plug-in Hybrid ที่ผสมผสานระหว่างพลัง เทคโนโลยีและความหรูหราในคันเดียวตอบโจทย์ทั้งคนทำงานและคนชอบท่องเที่ยว ขับสนุกประหยัดพลังงานและรักโลกไม่ว่าคุณจะต้องการรถสำหรับการเดินทางในเมือง หรือการลุยทางไกล Shark 6 พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทาง นี่คืออนาคตของรถกระบะที่เริ่มต้นแล้วในวันนี้